ช่วงนี้นะคะชวนคุณผู้ชมและคุณวรุณนะคะไปเที่ยวที่จังหวัดสตูลกันบ้างค่ะโดยจังหวัดสตูลนะคะร่วมกับประชาสัมพันธ์ สวนสละค่ะในพื้นที่นะคะอำเภอมะนังซึ่งก็เป็นเกษตรกรนะคะเกษตรมูลค่าสูงในการขับเคลื่อนนโยบายค่ะเรื่องของการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ค่ะ วันนี้นะคะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสตูลร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดสตูลและสำนักงานเกษตรอำเภอมะนังจะพาไปชมสวนสละเจ๊เขียวหรือนางสมพิษบันดาลทรงผู้ที่ปลูกสละพันธุ์สุมาลีในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลซึ่งมีพื้นที่ปลูกนะคะประมาณสิบไร่เป็นแปลงที่ได้รับมาตรฐาน เจ พี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มให้ผลผลิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลผลิตเฉลี่ยประมาณหนึ่งตันต่อเดือนจำหน่ายผลสดนะคะให้แก่แม่ค้าจากอำเภอควนกาหลงอำเภอละงูและออเดอร์จากคนในอำเภอมะนังนะคะกิโลกรัมละประมาณห้าสิบบาทซึ่งถือว่าเป็นเกษตรมูลค่าสูงที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งปีสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ในโครงการนี้ครับมุ่งเน้นการพัฒนาสินค้าเกษตรคุณภาพและสร้างอาชีพเสริมให้กับเกษตรกร โดยนำเทคโนโลยีเกษตรทันสมัยมาช่วยพัฒนาภาคการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าและรายได้ของเกษตรกรสร้างความมั่นคงทางอาหารและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเกษตรกรไทยครับโดยต้องการความร่วมมือจากทุกฝ่ายในการขับเคลื่อนการพัฒนานี้ต่อไปครับ